อันนี้ผมขอสรุปนะครับเพราะมันยาว สรุปอย่างนี้ในขณะนี้เนี่ยเขาพยายามเดิน ไปสู่ทางภาคเหนือหาแนวร่วมเพื่อที่จะแยก มหานครเชียงใหม่ เอาอัตลักษณ์ทางด้านเชียงใหม่ว่าทางเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางเนี่ย เป็นล้านนา ควรจะแยกการปกครอง ทางด้านโน้น เพื่อจะนำมาสู่ ทางภาคใต้ให้มีการแยกการปกครองเพื่อหาแนวร่วมพูดกันตรงๆเขาอ้างว่าทำไมพัทยาจึงปกครองโดยวิธีการเลือก นายก เมืองพัทยาได้ กรุงเทพทำไมเลือกนายก ผู้ว่ากรุงเทพมหานครได้ทำไมภาคใต้จะเลือกเองไม่ได้ ทำไมเชียงใหม่ รวมเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางทำไมจะเลือกของเขาของตัวเองขึ้นมาปกครองไม่ได้อันนี้กำลังหาแนวร่วม ในขณะนี้นะครับเขาไม่ใช่ลุกทางภาคใต้อย่างเดียวเขายังหาแนวร่วมไปทางภาคเหนืออีกด้วยเพราะฉะนั้นก็วันนี้ เดี๋ยวท่านพลเอกธงชัยท่านจะต้องมา ต่อจากผมเดี๋ยวผมเกินเวลาท่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ ท่านมีอะไรจะถาม ยินดีนะครับแล้วถ้าหากว่าท่านต้องการไปดูของจริงผมก็จะพาไป นะแล้วก็รับรองแล้วถ้าพระคุณเจ้า อยากจะลงไปจำพรรษาหรือไป อยู่ที่วัดที่ภาคใต้มีวัดว่างๆท่านไปปั๊บเป็นเจ้าอาวาสได้เลยทันที นะครับ